ว่าที่ผู้สมัครที่จะไปสมัครกันช่วงสัปดาห์นี้นายกอบจทั่วประเทศเนี่ยนะครับก็อยากให้คุณทักษิณลงพื้นที่มาให้เพราะถ้าลงมาชัยชนะก็อยู่ข้างหน้าหลายคนเชื่อมั่นและศรัทธาแบบนั้นล่าสุดก็เลยต้องมีการส่งวิดีโอไปครับนี่เป็นภาพที่ห้องประชุมใหญ่สโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับซึ่งบรรดาสสเชียงรายของพรรคเพื่อไทยนำโดยคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานคุณละอองติยไพรัชคุณปิยรัตน์ติยไพรัชนะครับคุณวิสารดีเตชะธีรวัฒน์เนี่ยร่วมกันเปิดตัวคุณสลักจิตติยไพรัชคุณสลักจิตเนี่ยก็เป็นอดีตนายกเพราะว่าเพิ่งหมดวาระไปนะเป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของอบจเชียงรายเรียกว่าก็เป็นแชมป์เก่าอยู่แล้วก็เป็นผู้ดูแลคนเดิมอยู่แล้วนะครับและตอนนี้ก็กลับมาเป็นว่าที่ผู้สมัครนายกอบจเชียงรายอีกครั้งในนามพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าณตอนนี้พื้นที่นี้ก็อยากจะไปต่อครับเพราะฉะนั้นก็ต้องการพลังต้องการกำลังใจจากอดีตนายกทักษิณเมื่อวานนี้คุณทักษิณก็เลยส่งวิดีโอเข้ามาขอแรงชาวเชียงรายช่วยสนับสนุนคุณสลักจิตให้ได้เป็นนายกอบจเชียงรายอีกครั้งครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวเชียงรายครับ วันนี้ผมทักษิณนะครับ ผมอยากจะขอฝากพี่น้องช่วยสนับสนุนเพื่ออาจารย์สลักจิต ติยะไพรัชได้เป็นนายกอบจแห่งเตื้อหนึ่งเพราะว่าแกเป็นคนซึ่งตั้งใจทำงานอยู่ใกล้ชิดพี่น้องทำงานในแทบทุกพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายมาเมินแล้วแล้วก็ยังต่อเนื่องแล้ววันนี้ก็สสเชียงรายก็ส่วนใหญ่ยังเป็นของพรรคเพื่อไทยอยู่ก็อยากขอให้พี่น้องช่วยเชียร์คือช่วยลงคะแนนให้อาจารย์สลักจิตได้เป็นนายกอบจแห่งเตื้อหนึ่งเพื่อจะได้ทำงานร่วมกับสสในพื้นที่เพื่อจะได้พัฒนาเชียงรายไปด้วยกันทั้งระดับประเทศและระดับท้องถิ่นส่วนผมนั้นก็จะแวะไปหาจะแวะไปปราศัยหาพี่น้องในหลายจุดตอนใกล้ๆจะเลือกตั้งนะครับตอนนี้ก็ต้องไปหลายที่หน่อยวันนี้ขอฝากอาจารย์สลักจิต ติยะไพรัชไว้ในการพิจารณาและก็สนับสนุนจากพี่น้องจากเชียงรายครับหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดี
อืม
ชัดเจนนะเดี๋ยวใกล้ๆจะลงพื้นที่เชียงรายให้ด้วย
ค่ะคือกำลังเห็นภาพของคุณทักษิณแล้วบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะคุณทักษิณงานหนักนะคุณผู้ชมย้ำก่อนว่าคุณทักษิณนะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในไทยนะคะแต่ว่ามีตำแหน่งนอกประเทศใช่ไหมที่เป็นที่ปรึกษาของนายกมาเลใช่ไหมคะแต่ว่าภารกิจของท่านทักษิณเนี่ยเยอะมากตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วไปขึ้นเวทีที่อีสานเน็กซ์ใช่ไหมมีเดี๋ยวไปเชียงใหม่ขึ้นทั้งสี่เวทีแล้วก็เนี่ยมีอัดคลิปมาช่วยเชียงรายแล้วก่อนก่อนก็ไปงานสัมมนาที่หัวหินคืองานหนักมากนะแล้วก็งานเหนื่อยมากท่านเจ็ดสิบห้าแล้วนะ
นี่ ครับ อืม ครับอาเซียน อืม ก็เหมือนที่อาจารย์จะวิเคราะห์ไงว่านี่คือ The แบกตัวจริง
The แบก
<laughs> ตอนนี้ยังต้องแบกพรรคอยู่
แล้วก็มีการวิเคราะห์กันเลยว่าพอศึกนายกอบจหลายๆที่ที่คุณทักษิณไปช่วยก็คือทำให้เห็นเหมือนกันนะคะว่าคุณทักษิณไม่สิ้นมนต์ขลังจริงๆนะคะในทุกการขยับของคุณทักษิณนะคะทีนี้พาไปดูที่เชียงใหม่ค่ะจะลงพื้นที่วันจันทร์อังคารยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เดี๋ยวจะพาไปดูกำหนดการเนี่ยเริ่มมาแล้วตอนแรกบอกว่าจะมีวันที่ยี่สิบห้าด้วยสรุปมีสองวันนะคะกำหนดการก็แน่นมากคุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งจะถึงที่สนามบินเชียงใหม่แล้วจะขึ้นเวทีตอนเย็นเลยนะคะ วันนี้เนี่ยกำหนดการของคุณทักษิณนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงไปช่วยสว.ก๊องคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่นะคะ จะขึ้นเวทีปราศัยวันนี้ตอนสี่โมงที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่คาดว่าจะมีคนมาร่วมฟังปราศัยของคุณทักษิณ สามหมื่น คนค่ะโดยมีคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อที่ปรึกษาของนายกในฐานะผู้ช่วยหาเสียงขึ้นเวทีปราศัยด้วยนะคะแล้วก็เป็นวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เนี่ยตารางแน่นเลยเช้าสายบ่ายเย็นนะคะตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง คุณทักษิณจะไปพบปะสมาคมหอการค้าผู้ประกอบการการท่องเที่ยวและโรงแรมที่โรงแรมสมายล้านนา สิบโมงครึ่งจะเดินทางไปขึ้นเวทีปราศัยที่ตลาดภูสุวรรณที่อำเภอสันป่าตองแล้วก็เดินทางต่อนะคะไปปราศัยที่หอประชุมมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายตอนบ่ายโมงครึ่งหลังจากนั้นก็จะไปปราศัยเวทีสุดท้ายที่ลานหน้าหมู่บ้านสมหวังอำเภอสันกำแพงนะคะตอนสี่โมงเย็นพรุ่งนี้พรุ่งนี้นี่สี่เวทีเลยนะคะ แล้วก็มีการสังเกตการมาว่าเวทีของวันนี้ค่ะตอนสี่โมงเย็นเนี่ยเขามีการขึ้นป้ายจอ แอล อี ดี นะคะมีหน้าของคุณอุ๊งอิ๊งด้วย
อืม
คือในจังหวัดอื่นๆเนี่ยจะมีภาพของคุณทักษิณกับแกนนำเพื่อไทยที่ขึ้นปราศัยแต่ว่าที่เชียงใหม่เนี่ยรอบของวันนี้จะมีหน้าของคุณอุ๊งอิ๊งด้วยแล้วก็มีสโลแกนกล้าคิดทำเป็นเห็นผลงานอ่า
อืม